หันทะมายังธัมมคารวาทิคาทายโยพนามะเสม เยจา อติตาสัมพุทธาเยจาพุทธาอนาคตาม โยเจตาราหิสัมพุทโธพะหุนนังโสกนาสโน พระพุทธเจ้าบรรดาที่ล่วงไปแล้วด้วย ที่ยังไม่มาตรัสรู้ด้วย และพระพุทธเจ้าผู้ขจัดโศกของมหาชนในการบัดนี้ด้วย สัพเพสัทธัมมะคารุโนวิหาริงสุวิหาติจาม อาทาปิวิหาริสันติเอสาพุทธานาธรรมตามพระพุทธเจ้าทั้งปวงนั้นทุกพระองค์เคารพพระธรรมได้เป็นมาแล้วด้วย กำลังเป็นอยู่ด้วยและจักเป็นด้วยเพราะธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเช่นนั้นเอง ตัสสมาหิอัตตกาเมนะมหัตตมาภิกังคตาม สัทธัมโมคารุกาตโพสรังพุทธานาสาสนัง เพราะฉะนั้นบุคคลผู้รักตน เฉพาะคุณเบื้องสูงเมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่จงทำความเคารพพระธรรมนะหิธัมโมอธัมโมจะอุโภสมะวิปากิโน ธรรมและอธรรมจะมีผลเหมือนกันทั้งสองอย่างหามิได้ อะธัมโมนิระยังเนติธัมโมปาเปติสุขติง อะธรรมย่อมนำไปนรกธรรมย่อมนำให้ถึงสุคติ ธัมโมหะเวรคติธัมมจาริงธรรมและย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมเป็นนิจ ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ ธรรมที่ประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ตน เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนมนี่เป็นอานิสงส์ในธรรมที่ตนประพฤติดีแล้ว เปิดมาที่127 127 หันธรรมยังอาลักขกัมมัฏฐานคาทายโยพนามะเสม พุทธานุสติเมตตาจาอสุภมรณสติ อิจจิมาจตุราราคากาตภาจวิปัสสนามกรรมฐานทั้งสี่นี้คือ พุทธานุสติ การละลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าเมตตา การปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข อสุภามการพิจารณากายให้เห็นเป็นของไม่งามมรณสติ การละลึกถึงความตาย การปฏิบัติภาวนาทั้งสี่นี้ชื่อว่าอารักขกรรมฐานและวิปัสสนาอันพึงบำเพ็ญ วิสุทธธรรมสันตาโนอนุตตรายโพธิยาม โยคะโตจะปะโพธาจะพุทโธพุทโธติยายเตมพระพุทธเจ้าทรงมีพระทัยที่บริบูรณ์ด้วยพระธรรมอันบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีพระปัญญาตรัสรู้ธรรมอันยอดเยี่ยมทรงซักนำสั่งสอนหมู่มนุษย์ให้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง นรานรติรัชชานะเพทาสัตตาสุเขสิโน สัพเพปิสุขิโนโหนตุสุขิตัตตาจะเขมิโน สัตว์ทั้งหลาย ทั้งมนุษย์อมนุษย์และดิรัจฉานต่างเป็นผู้แสวงหาความสุขด้วยกันทั้งนั้น ขอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีความสุขและเป็นผู้มีความเบิกบานเพราะถึงซึ่งความสุขนั้นเถิด เกสะโลมาทิชะวานังอายเมวะสมุสโย กายโยสัพโพปิเชคุโชวันนาทิโตปฏิกุโลมกายนี้แล เป็นที่รวมแห่งซากศพ มีผมขนเป็นต้นซึ่งล้วนแต่เป็นของน่าเบื่อหน่ายเป็นของปฏิกูลโดยมีสีและกลิ่นอันน่าเกลียดเป็นต้นชีวิตินทริยุปัจเชทะสังฆาตะมรณังสิยามสัพเพสังปิ นีนังตันหิทุวังนาชีวิตัง ความตายคือความแตกสลายแห่งชีวิต แก่สัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้นในโลกนี้เพราะว่าความตายเป็นของเที่ยงชีวิตความเป็นอยู่เป็นของไม่เที่ยง ดังนี้แล หันธรรมยังเมตตาเอกาทัสสาทิสังสคาทายโยพนามเส เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยามดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้ อาเสวิตายาภาวิตายามอันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้วทำให้มากแล้วพาหุหิหตายายานิกาตายามทำให้มากคือชำนาญให้เป็นยวดยานของใจ วัตถุกาตายาอนุทิตายามทำให้เป็นที่อยู่ของใจ ตั้งไว้เป็นนิจปริจิตายาสุสมารัตถายามอันบุคคลสั่งสมอบรมแล้วบำเพ็ญดีแล้ว เอกาทัสสานิสังสาปฏิกังคามย่อมมีอานิสงส์11ประการ กะตะเมเอกาทัสสาม อานิสงส์11ประการอะไรบ้าง สุขังสุปฏิ คือผู้เจริญเมตตาจิตนั้น หลับอยู่ก็เป็นสุขสบาย สุขขังปฏิพุญชติ ตื่นขึ้นก็เป็นสุขสบาย นะปาปะกังสุปินังปัสสติ ไม่ฝันร้ายมนุสสานังปิโยโหติ เป็นที่รักของเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย อมนุสสานังปิโยโหติ เป็นที่รักของเหล่าอมนุษย์ทั่วไป เทวตารักขันติเทวดาย่อมคุ้มครองรักษา นาสาอัคคิวาวิสังวาสัทธังวากะมติ ไฟก็ดียาพิษก็ดีสัตราก็ดี ย่อมทำอันตรายไม่ได้ ตุวะตังจิตตังสมาธิยติ จิตย่อมเป็นสมาธิได้รวดเร็ว มุขวันโนวิปัสสิทติ ผิวหน้าย่อมผ่องใส อสัมมุลโหการังกะโรติ เป็นผู้ไม่ลุ่มหลงทำการกิริยาตาย ตุริงอปติวชันโต พรหมโลกุปโตโหติ เมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษอันยิ่งยิ่งขึ้นไป ย่อมเป็นผู้เข้าถึงพรหมโลกแล เมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยามดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้ อเสวิตายาภาวิตายามอันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้วทำให้มากแล้วพาหุลีกตายายานิกตายามทำให้มากคือชำนาญให้เป็นยวดยานของใจ วัตถุกตายาอนุทิตายามทำให้เป็นที่อยู่ของใจ ตั้งไว้เป็นนิจปาริจิตายาสุสมารัตถายามอันบุคคลสั่งสมอบรมแล้วบำเพ็ญดีแล้ว อิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังคามย่อมมีอานิสงส์11ประการอิติ ดังนี้แล